สวัสดีนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็จะมาสอนติดตั้งปลั๊กอินกีตาร์นะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ Luther นะเพื่อนๆนะผมเป็นอะคูสติกนะผมนี่นะเป็นกีตาร์เหมือนกีตาร์คลาสสิกนะผม ซึ่งตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถโหลดนำไปใช้งานกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆโหลดมาแล้วนะครับ ผมก็ทำการคลิกขวานะครับเลือกเป็น extract here นะครับผมนี่นะ ก็จะได้ตัวนี้มานะผมนี่นะก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะผมนี่นะ เพื่อนๆคนไหนใช้ระบบ Mac ก็เลือกตรงนี้นะครับถ้าเกิดใช้ Windows ก็เลือกตรงนี้นะผม ซึ่งจะมาคู่กับ Library ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับผม ผมเลือกเป็น Windows นะครับผมก็ ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับผมนี่นะ จากนั้นก็ไปตรงนี้นะครับ เอ จี แอล ตรงนี้นะครับเวอร์ชันสามนะครับผมก็ ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับผม เมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมากดปุ่ม yes ไปเลยนะครับ จากนั้นเลือกเป็น I accept นะครับผมแล้วก็กดปุ่ม next ไปนะครับผม ตรงนี้นะเขาจะไปอยู่ที่ Program Files นะครับแล้วก็เป็น Ample Sound นะผมนี่นะแล้วก็ดูค่าตามนี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม next ไปเลยนะครับผมตรงนี้ผมเลือกปุ่ม yes นะครับแล้วก็ next ไปนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะผมจะเลือกแค่ตัวเดียวพอนะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่มีสเปคคอมแรงๆก็สามารถเลือกได้ทั้งสี่ตัวนะผมเนี่ยผมเลือกแค่ตรงนี้นะครับเจ้า Ample Guitar L ตรงนี้นะครับก็กดปุ่ม next ไปนะครับผม จากนั้นก็ next ไปอีกทีนึงนะครับผม ตรงนี้ผมกด install ไปเลยนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็กดปุ่ม next ไปนะครับแล้วกดปุ่ม finish ไปเลยนะผมนี่นะ คราวนี้เราจะมา active กันนะตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้ายไว้เลยนะผมนี่นะ นี่นะเพื่อนๆเพื่อนๆดูตรงนี้นะมันจะเป็น เอ จี แอล นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะผมนี่นะซึ่งตัวอื่นที่คลิกไปแล้วมันจะเป็นสีเขียวนะผมเพื่อนๆก็กดปุ่ม active ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้เลือกเป็น offline นะครับผมแล้วก็เลือกเป็น active ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วก็กดปุ่ม exit ออกไปเลยนะครับผมเห็นไหมครับเขาจะเป็นตัวสีเขียวหมดแล้วนะครับผมทีนี้ก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะย้อนกลับไปนะผมนี่นะกดปุ่มลูกศรย้อนกลับไปนะเข้าไปตรง library เลยนะเพื่อนๆตรงนี้นะซึ่งเราจะทำการติดตั้ง library ตรงนี้นะครับผมเหมือนที่ผมเคยสอนไปในพีก่อนนะครับผม ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็กดปุ่ม next ไปเลยนะครับ นี่นะเขาจะไปอยู่ที่ไดรฟ์ C อ่าไป user นะไปอยู่ที่ document นะครับผมนี่นะ ก็กดปุ่ม next ไปนะครับผมแล้วก็ install ไปเลยนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่ม Finish ไปเลยนะครับผมนี่นะ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการคลิกขวาตรงไฟล์ .pkg ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เลือกเป็น Copy เลยนะครับผม จากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปตรง Document นะครับผมนี่นะ แล้วก็เข้าไปตรง Ample Sound นะเพื่อนๆผมนี่นะ จากนั้นก็เข้าไปตรง เอ จี แอล ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ เป็น Acoustic Guitar Luther นะครับผมนี่นะ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ แล้วก็เลือกเป็น New นะครับผม เลือกเป็นโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า เอ จี แอล นะครับผม Enter ไปหนึ่งครั้งนะครับผมนี่นะ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับผม จากนั้นให้ทำการคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆกดปุ่ม Paste วางไปเลยนะครับผม ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปตรง Drive C นะผมนี่นะ แล้วก็เข้าไปตรง Program Files ซึ่งเป็น หกสิบสี่ บิตนะผม จากนั้นให้เข้าไปตรง Ample Sound ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็นี่นะครับเป็น เอ จี แอล ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆทำการคลิกขวานะครับ ก็เลือกเป็น Copy เลยนะครับผมนี่นะ จากนั้นย้อนกลับไปตรง Drive C นะผม แล้วก็เข้าไปตรง Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ เพื่อนๆก็ลากบาร์ด้านหลังลงมานะครับ แล้วก็ไปตรง Reaper เลยนะผมนี่นะ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะผม เมื่อเจอ วี เอส ที ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปนะผม แล้วทำการคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆแล้วกดปุ่ม Paste ไปเลยนะครับ กดปุ่ม Continue นะครับตรงนี้นะ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็พับหน้าต่างนี้เก็บไปก่อนนะครับ จากนั้นก็เปิด Reaper ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Option ไปนะครับ กดเป็น Preference นะครับเลือกเป็น วี ที นะครับ แล้วก็กด Edit นะครับ เพื่อนๆก็ไป add มานะครับ ซึ่งค่าเดิมๆที่เราเคย add ไว้เนี่ยเขาจะมาอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆผมนี่นะ เป็นได้ C Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก Reaper วี ที นะครับ จากนั้นทำการ rescan ไปหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่สแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับผมนี่นะ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกซ้ายขึ้นมานะผมนี่นะ สร้าง track ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ เลือกเป็น All Channel นะครับผม แล้วก็กดปุ่มสีแดงข้างหน้าตรงนี้นะครับ จากนั้นให้กดปุ่ม เอฟ เอ็กซ์ ไปเลยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเพื่อนๆก็ไปตรงปุ่ม New นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Ample L ตรงนี้นะครับ เป็นกีตาร์ Luther นะครับผมนี่นะ แล้วก็กดปุ่ม Add ไปเลยนะครับผม จากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับก็มาแล้วนะเพื่อนๆ เป็นเจ้ากีตาร์ Luther ตรงนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถกดเล่นที่เส้นได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งก็จะมีค่าต่างๆให้นะครับ ก็คล้ายๆกับกีตาร์ตัวก่อนๆที่ผมเคยสอนไปนะครับผม นี่นะผมก็จะมีการเล่นสายต่างๆ นี่นะ เราก็มีตรงนี้นะครับเพื่อนๆ มี pattern ต่างๆนะครับ ลองเล่นดูนะครับผมนี่นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเลือก pattern ที่สองดูนะ pattern ที่สามนะ แล้วก็ไปสี่นะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น pattern ที่ห้านะผม ซึ่งก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะผม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสร้าง pattern เองได้นะผมตรงนี้นะครับผม ตัวต่อมาตรงนี้นะก็จะเป็น นี่นะเป็น pattern เขาอีกอันหนึ่งนะเพื่อนๆลองเล่นดูนะครับผม ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับกีตาร์คลาสสิกนะผม แล้วก็มี tab นะผม ตรงนี้ก็สามารถปรับค่าต่างๆได้นะผมนะ เพื่อนๆก็ลองไปปรับกันดูนะผมนะ ก็มีโหมดตั้งค่าเสียงนะผม ตรงนี้ก็สามารถเลือกเป็น pick หรือเป็น fingerstyle ก็ได้นะเพื่อนๆผมนี่นะ นี่นะตรงนี้ก็จะมีคอร์ด C major นะเพื่อนๆนี่นะ เพื่อนๆก็ นี่นะเพื่อนๆสามารถเลือกปรับได้เลยนะผม โอเคนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ จะเอาไว้ประมาณนี้นะเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวไปพบกันใหม่ใน อี พี หน้าเลยนะครับผม